สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังบวกพลังงานออร่าให้กับทุกวันทุกคืนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะยินดีทุกคนที่เข้ามาเป็นนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์รับน้อมรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะนะคะส่งแรงใจให้กับชาวปาเลสไตน์นะคะที่หมู่เกาะฮัสมานะคะทุกคนนะคะเราเกิดเราโชคดีมากนะถ้าคุณรู้สึกท้อนะคะเรายังโชคดีกว่าเด็กหลายๆคนที่เขาเกิดในประเทศปาเลสไตน์ที่ตอนนี้คุณก็รู้อยู่ใช่ไหมคะถ้าเสพข่าวนะคะเราโชคดีที่หลายๆอย่างนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเอา กำลังแรงใจนิ่งสงบให้กับคนที่นะคะเขาสูญเสียไปนะคะวันนี้เราก็เลยทำแรนดอมนะคะจิตใต้สำนึกของคุณนะคะจิตใต้สำนึกของคุณต้องการจะสื่อสารหรือบอกอะไรกับคุณนะคะจิตใต้สำนึกของคุณนะคะต้องการบอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณนะคะเราให้ไพ่นี้ ในการอ่านนะคะขอให้ทุกคนนะคะเพ่งมาที่ไพ่นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านเนาะ โอเคค่ะนะคะ เรามาดูก่อนอื่นเรามาสับไพ่กันเลยนะคะพลังจิตใต้สำนึกกับจิตใต้สำนึกจะต่างกันนะคะจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกจิตสำนึกก็คือนะคะ อ่ามันจะอยู่ชั้นเลยแบบ แต่ถ้าจิตใต้สำนึกอ่ะมันจะอยู่ลึกมากนะคะตัวตนของทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อืมนะคะ The Hierophant กับ Knight of Cups นะคะให้อยู่กับตัวเองนะคะ The Hierophant นะคะ The Hierophant ให้อยู่กับตัวเองนะคะอยู่นิ่งๆนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนะคะจะมีนะคะสิ่งดีๆดูจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะโอกาสดีๆอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะพลังจิตใต้สำนึกของคุณต้องการสื่อสารกับคุณนะคะในเรื่องใดคะ ในเรื่องการเงิน นะคะพลังจิตใต้สำนึกของคุณใบแรกนะคะในด้านการเงินเลยจ้าในด้านการเงินเลยนะคะท่านต้องการสื่อสารกับคุณในด้านการเงิน นะคะคุณจะมีเป็นคนมีโชคไม่รู้ว่าวันนี้ใครมีโชคบ้างโชคมากโชคน้อยถ้าไม่มีโชควันนี้นะคะวันอื่นก็มีเพราะมันคือแบบว่านะคะมันจะมีโชคอยู่แล้วแหละไม่รู้ว่าโชคใหญ่หรือโชคเล็กนะคะเมื่อคนบางคนมีโชคแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะ ก็จะแบบว่าเขาจะเรียกว่าอะไร อาภัพรักนิดนึงนะคะ แน่นอนคุณมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ พลังงานของจิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดนะคะ สิ่งที่มีค่าความมั่งคั่งร่ำรวยมาหาคุณนะคะ รางวัลนะคะ บางคนหวังรางวัลอยู่นะคะ การหวังรางวัลเราจะต้อง action ด้วยนะคะ กระทำด้วยนะคะ เราไม่ใช่ว่า อ่า เราถ้าเราไม่ action ตัวเองนะคะ เราก็ไม่ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ สมมุติว่าเราอยากได้กระเป๋าแบรนด์ดังๆนะคะ เราไม่ไม่ทำงานหรือว่าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเราก็จะไม่ได้นะคะ ต้องเฮ้ย เงิน นะคะ การปัดความปรารถนาจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ต้องการนะคะ เงิน อันนี้ก็เงินนะคะ เงินก้อนโต อันนี้คือเงินที่นะคะ คุณสร้างมา ตอนนี้กิจการของคุณอาจจะเริ่มดีแล้ว กำลังผลิดอกออกผล เจ็ดเหรียญนะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ทุกคน จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่านะคะ อีกไม่นานเกินรอ อุ้ยเลขเจ็ดมาเจ็ดเจ็ดเลยนะคะ อีกไม่นานเกินรอ สิ่งที่คุณเร็วนะคะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะคะ อีกไม่นานสิ่งดีๆ หรือเร็วๆนี้นะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันช่วงเปลี่ยนผ่านถึงเดือนเดือนมิถุนายนแล้วทุกคน อะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้น ดูคุณจะมีโชคก้อนโตจิตใต้สำนึกกำลังจินตนาการอยู่นะคะ ใต้สำนึกคือส่วนลึกเวลาคุณนอนจิตใต้สำนึกจะทำงาน ถ้าเป็นจิตสำนึกก็คือแบบ อยู่ในสมองของคุณ แต่ถ้าจิตใต้สำนึกมันจะทำงานช่วงเวลา ถ้าคุณแบบนอนหลับลึกๆ คุณเห็นอะไรนั่นแหละจะเป็นจริงนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ก็คือความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ ผลิตออกผลนะคะ งานที่ทำเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ มีรายได้เข้าอะไร คนที่ทำกิจการใหม่ๆ เงินกำลังเข้ามา และคุณจะเป็นนะคะ ราชินีถือไม้เท้า ราชินีผู้ชอบเข้าสังคม ตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนชอบมีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนรักสนุก ใครเห็น ใครเห็นใครก็ชอบอยู่ด้วย เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เร่าร้อนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะจ๊ะ เร็วหนึ่งเหรียญนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณนะตอนนี้นะจ๊ะที่รักจ๋านะคะ คุณจะมีโชคมีลาภแน่นอนนะคะ มีโชคมีลาภแน่นอนนะคะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ ดังที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ มันเป็นโชคลาภลอย แม่หมอมันจะได้ยังไง มันต้องได้สิคะ ถ้าเราบอกว่าได้ มันจะก็ต้องได้ เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดค่ะนะคะ ถ้าจิตเราบอกยังไงมันจะได้อย่างนั้นนะคะ อ่า เราไปอ่านหนังสือ The Top Secret มานะคะ ของฝรั่ง เขาก็จะบอก เออ จิตใต้สำนึกคือกฎแรงดึงดูด มันก็จะดึงดูด ถ้าเราบอกว่าได้ก็คือได้นะคะ นะคะ อ่า คุณจะมีโชคด้านการเงินหมดเลย ไปดูตัวตนค่ะ โอ้ ตัวตนของคุณเหรอคะ ความขาดแคลนค่ะ ตัวตนช่วงนี้คุณยังขาดแคลนอยู่นะคะ ขาดแคลนเลยนะคะ แล้วความขาดแคลนจะหายไปนะคะ จะหายไปเมื่อไหร่คะนะคะ ความขาดแคลนจะหายไปเมื่อไหร่นะคะ จะจบสิ้นหรือยังนะคะ The World ความสมบูรณ์แบบกำลังจะเข้ามาเยือนแล้ว The World คือทุกสิ่งทุกอย่าง เราบอกแล้วไงว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไป ความสุข The World ทุกคน ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย The World คุณต้องเตรียมใจให้พร้อมจิตใต้สำนึกของคุณพร้อมแล้ว แต่ว่านะคะ จิตสำนึกของคุณ คุณอ่ะไม่ยอมรับนะคะ มีแต่คำว่า เมื่อไหร่ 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 เมื่อเรารอนะคะ เขาก็ยิ่งถอยออกไปนะคะ The World ความสุขสมบูรณ์กำลังจะมาหาแล้ว โลกทั้งโลกเป็นของคุณนะคะ กิจการงานมั่นคงแน่นอน จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่า คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน ความขาดแคลนเราถามว่าความขาดแคลนเมื่อไหร่จะหายไปนะคะ เขาบอกว่าตอบ The World ไม่นานนี้แหละค่ะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละนะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ อ่า อัศวินถือเหรียญนะคะ นะคะ คุณกำ บางท่านกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆนะคะ มองหาทำกำลังเอาเงินไปลงทุนในด้านธุรกิจทางด้านการเงินอยู่นะคะ เนี่ยการเงินนะคะ การเงินกำลังพุ่งเลยบางคนนะคะ แรนดอมนี้ แต่บางคนการเงินกำลังมานะคะ บางคนนี่การเงินดีมาก ชีวิตดีขึ้น ตั้งแต่ไปทำอะไร ไปไหว้ ไปสะเดาะขอทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ดีแบบสุดๆอ่ะนะคะ บางคนนะคะ ตอนนี้กำลังวางแผนนะคะ เอ่อเทรดหุ้นอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าการเงินเป็นนักธุรกิจ Knight of นะคะ Pentacles นะคะ The Chariot แน่นอนคุณมีเป้าหมายของคุณนะคะ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เพราะขึ้น The Chariot กับ The World นะคะ การเดินทางนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองนะคะ ขาดแคลนด้อยอะไรเงี้ย ให้เดินออกไปข้างนอก เดินไปไหนก็ได้นะคะ ให้ไปเจอผู้คน แล้วดึงดูด ถ้าคุณไปเดิน สมมุติว่าคุณไปเดินพารากอน พลังงานของคนที่พารากอนใช่ไหมคะ เขาอ่ะจะมีพลังงานของคนรวยอยู่เยอะ แรงดึงดูดก็จะเราไปอยู่สังคมไหนนะคะ เราก็จะได้พลังงานตรงนั้น ถ้าเราไปอยู่วัด เอ่อ ไปวัดเวลาคนมีทุกข์เขาจะไปวัดใช่ไหมคะ นั่นแหละเราก็ไปนะคะ ถ้าไปวัดก็ไปวัดที่รวยๆดังๆ แต่ไม่ต้องไป อันนี้นะคะ เราไม่จำเป็นไปวัด ไม่ต้อง ไม่จำเป็นจะต้องหยอดเหรียญหรืออะไรทั้งนั้น เราไปด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะปลดปล่อยคุณแล้ว ความขาดแคลนกำลังจะหายไป เป้าหมายของคุณกำลังจะเข้ามานะคะ การเงินก็กำลังจะเข้ามานะคะ เป้าหมายของคุณบางคนได้ ทำไมจะไม่เข้ามาล่ะ ความสุขสมบูรณ์ เก้าถ้วย เก้าถ้วย จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่านะคะ ภายในเดือนมิถุนายนนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เก้าถ้วยคือความสุขสมบูรณ์ ความมั่นคงในช่วงเวลา เวลานี้แหละค่ะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละ ไพ่ดีมากนะคะ ไพ่ดีมาก จิตใต้สำนึกของคุณต้องการบอกให้คุณเตรียมรับความสุขความสมบูรณ์ในชีวิต บางคนเดินทางได้ไปเดินทางต่างประเทศนะคะ อยู่ดีๆเราไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้เดินทางยังไง แต่มันมีการเดินทางนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศ จะมีคนมา support คุณด้วยซ้ำนะคะ The Emperor นะคะ จริงๆด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็น ซี อี โอ หรือเจ้าของกิจการอะไรก็ตามนะคะ ความมั่นคงของคุณระดับ The Emperor นะคะ The Emperor เลยนะคะ นี่เลยจักรพรรดิความมั่นคงจิตใต้สำนึกของคุณบอกเลยว่าณขณะนี้ผลลัพธ์ที่คุณจะเกิดมาจะได้ต่อจากนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ความขัดสนของคุณจะหมดไปนะคะ จักรพรรดิ The Emperor ได้เดินทางแน่นอนค่ะนะคะนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆ แต่อันนี้มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนยังไม่มีไพ่นั้นเลยนะคะนะคะ The Emperor คือที่สุดความสุขสมบูรณ์ เป็นนักบริหารที่ดีนะคะ คุณเป็นคนบริหารงานเก่ง คุณเป็น ซี อี โอ คุณไม่ใช่แค่ ซี อี โอ นะคะ เป็นเจ้าของกิจการเลย ความมั่นคง ฐานะของคุณเริ่มมั่นคงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ นี่ไง นะคะ ชัยชนะทางด้านการงาน หกไม้เท้า มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ หกไม้เท้ามีแต่ความสมบูรณ์ชัยชนะในด้านการงานนะคะ รากฐานมั่นคงแถมบางคนวางแผนจะแต่งงานก็คือได้แต่งเลย ได้แต่งเลย บางคนกำลังเตรียมแต่งงานนะคะ จะได้ ไปต่างประเทศแต่งงานกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ จะหกไม้เท้านะคะ คือการชัยชนะในด้านการงานนะคะ อุปสรรคไม่มีนะคะ แต่ช่วงนี้กำลังจะเปลี่ยนผ่านนะคะ บางคนเงินเริ่มทยอย คุณเป็นนักผลิตเงินเอง ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังมาหาคุณ แปดเหรียญ แปดเหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะ สิ่งดีงามกำลังเข้ามาหาคุณ งานก็รุ่งนะคะ เงินก็โอ้โห เงินก็แบบพรั่งพรูเข้ามา นี่เหมือนคุณแบบเป็นเจ้าของธนาคาร คุณผลิตแบงก์เอง คุณผลิตเงินเองเลยนะคะ เงินที่ได้มาจากการทำงาน เงินแปดเหรียญคือเงินที่ได้มาจากการทำงาน อันนี้ไพ่มาตอกย้ำเลยนะคะว่าสิ่งต่างๆได้มาลายหายไปแล้ว มันจะเริ่มทยอย ทยอย ทยอย สิ่งดีๆนะคะ จงทำจิตใจให้ดีนะคะ วันนี้เราไปดูแบบ ข่าวนี้เราแบบโอ๊ย toxic กว่าจะมาอ่านไพ่ต้องนั่งสมาธิอะทุกคนแบบสงสารเขามากนะคะ เฮ้ย หนึ่งถ้วย ความสุขสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่าง ลาภลอยก็มีโชคลาภก็มีนะคะ คุณคือคุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย คุณคือผู้มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆ เป็นถึง The Emperor เป็นถึงเก้าถ้วยนะคะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญ แล้วก็ เก้าเหรียญ ความโชคลาภ อันนี้คือสิ่งดีงามเลย หนึ่งถ้วยความรักใหม่ๆ ความสุขสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรัก ทุกอย่างพร้อมที่จะส่งมาให้คุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ พลังกฎแรงดึงดูดของคุณ พร้อมจะส่งทุกอย่างมาให้คุณนะคะ พร้อมจะส่งทุกอย่างมาให้คุณ แรงดึงดูดของคุณได้ผลแน่นอน ได้ผล นะคะ แต่คุณก็มีความลังเลแปดดาบ ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ความไม่กล้าตัดสินใจ ต้องการใครสักคนที่มาช่วยในการตัดสินใจครั้งนี้ว่าการตัดสินใจ ครั้งสำคัญของคุณครั้งนี้ คุณต้องการใครสักคนที่มาช่วยเป็นคำตอบให้คุณ แต่เราว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เป็นคำตอบที่ดีที่สุด ถ้าคุณรอแต่คนอื่นมาตัดสินใจแสดงว่าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่รักตัวเองพอนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาทุกอย่างที่กำลังจะใกล้เข้ามาหาคุณแค่เอื้อมเนี่ย ก็จะหายไปนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยคือเปลี่ยนผ่าน แล้วเดือนมิถุนายนนี่คือเราบอกเลยนะคะ มีแต่คนดวงดีๆ ดวงขึ้นๆทั้งนั้นนะคะ ไม่มีใครดวงไม่ดีนะคะ จากที่จากที่ขาดแคลนก็จะพลิกชีวิตเลยนะคะ เป็นหน้ามือ เป็นแบบฟ้าหลังฝนเลยอะค่ะ ทุกคน ฟ้าหลังพายุเลยนะคะ ฟ้าหลังพายุ แน่นอนนะคะ Knight of Wands นะคะ เราบอกแล้วว่านะคะ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปจะพลาด ไม่มีทางพลาดแน่นอน เพราะนี่คือ Knight of Wands นะคะ สิ่งดีๆ เพื่อนดีๆ ครอบครัวที่ดี ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจให้คุณถามคนข้างๆ คนที่คุณไว้ใจ เช่น พ่อแม่พี่น้องที่เขารักคุณ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเท่านั้นแหละค่ะ คนที่คุณคิดว่าสามารถ นะคะ เป็นที่พักพิง คุณสามารถพูดกับใครได้สนิทใจก็คือคนนั้นแหละค่ะ แต่ต้องดูดีๆนะ บางคนน่ะ ดูเหมือนจะจริงใจกับเรานะคะ แต่สุดท้ายก็คือ มาเพื่อหวังหวังผลประโยชน์กับเราก็มีนะคะ เพราะอันนี้ทำไมแม่หมอถึงพูดได้ <laughs> เพราะแม่หมอเจอกับตัวค่ะ เราให้เขาไปไปเต็มร้อย แต่เขามาเพื่อหวังกอบโกยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางที่ดีไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวของเรานะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อเท่าแม่เท่าญาติเท่าแฟน เท่า คนในครอบครัว อย่าไปเชื่อคนที่แบบว่า เขาเขาแค่มาแบบ ถึงเขาจะเป็นลูกน้องเรา นะคะ ถึงเราจะสนิท เราคิดว่า เอ้ย ลูกน้องเราคนนี้ไว้ใจได้ แต่สุดท้ายเขาก็มาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละค่ะ อันนี้แม่หมอเจอกับตัวเองเลยนะคะ แม่หมอถึงพูดได้นะคะ ว่าให้ให้ถ้าคุณปรึกษาใครไม่ได้นะคะ ให้คุณปรึกษาญาติพี่น้องคนที่ในครอบครัวคุณนั่นแหละค่ะ นั่นแหละเขาจะช่วยหาทางออก บางทีมันมืดมนทุกอย่างคุณไม่กล้าตัดสินใจนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วคุณจะมีความสุขที่สุด ได้เที่ยวรอบโลก มีลาภลอยเข้ามา มีผลผลิตทางด้านบริหารจัดการนะคะ โรงงานก็ดีนะคะ คุณเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เป็นนักบริหารที่เก่งที่เชี่ยวชาญนะคะ บางท่านเป็นคนนะคะ มีอายุแล้วแหละนะคะ ที่เข้ามาชม บางท่านนะคะ เดินออกเอ่อ เดินออกไปข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะ หุย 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 ทุกคน ทุกคน เราบอกเลย ใครได้ไพ่ คือไพ่กองนี้ The Empress โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวเราขอต่ออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามา เขาเกิดมาคู่กัน นะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณโดนกักขังหน่วงเหนี่ยว คุณโดน โดนปิดหูปิดตา แม้ปัจจุบันนี้ยังเปิดไม่ได้ดีนักนะคะ แม้ปัจจุบันนี้ยังเปิดไม่ได้ดีนักนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะอะไรที่เราตกใจเมื่อกี้ รู้ไหมคะ คุณจะได้เจอนะคะ รักแท้นะคะ บางคนนะคะ กำลัง กำลังจะมีเบบี แล้วที่สำคัญ ปีหกเจ็ดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไง คุณคือราชาและราชินี นี่คือ The Empress และ The Emperor ซึ่งไม่เคยได้เกิด ไม่ ไม่ได้มาเจอกันนานแล้วนะคะ คู่นี้ตั้งแต่เราเปิดไพ่นะคะ นี่เขาเกิดมาคู่กัน ที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ จักรพรรดิกับจักรพรรดิดีๆ ความสมบูรณ์นะคะ The Emperor คือนะคะ ความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง Around the world ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านนะคะ แล้วก็ The Emperor การบริหารจัดการดูฐานที่มั่นคงสิคะ นี่คือฐานที่มั่นคงของคุณนะคะ อนาคตของคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ วางแผนนะคะ ช่วงนี้บางคนไม่กล้าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง บางคนน่ะเหมือนจะดีนะ แต่โดนแบบกีดกัน โดนสกัดกั้นโดยเจ้ากรรมนายเวร แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะ เราบอกแล้วว่ามันจะค่อยดีขึ้น ดีขึ้น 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 ไพ่กองนี้ดีมากนะคะ ไพ่ ไพ่กองนี้ดีมาก แล้วไงคะ คุณจะได้อะไรต่อคะนะคะ สิ่งที่จะบังเกิดกับคุณในไม่ช้า The Hierophant นะคะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ จงเชื่อในและทำความดีต่อไปนะคะ บางคนจะได้แต่งงานแบบกระทันหันเลยนะคะ บางคนจะได้แต่งงานกระทันหันเลย เราบอกแต่งงานแล้วยิ่งชีวิตยิ่งรุ่งโรจน์ค่ะ แต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคุณยิ่งรุ่งโรจน์นะคะ แต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่มั่งมีสีสุขเลย ชีวิตคุณคือยิ่งแต่งยิ่งรวย คุณจะเจอคนที่รวยนะคะ เจอคนที่รวยเลย อุปสรรคแทบไม่มีเลยนะคะ นะคะ อุปสรรคกำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ เพราะคุณได้จัสติส เพราะอะไรที่ผ่านมาคุณเหมือนคุณต่อ ต่อว่าตัวเอง ต่อว่าฟ้าดิน ต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไปทำบุญก็ไปทำโน่นนี่อะไรก็ทำหมด เหมือนฟ้าไม่เป็นใจฟ้าไม่ไม่ให้ความยุติธรรมฉันเลย ทำไมคนอื่นเขาได้อย่างโน้นเขาได้อย่างนี้ นั่นคือความอิจฉาของคุณ คุณยังมีพลังงานลบอยู่ แต่เมื่อคุณได้มาดูแรนดอมของแม่หมอเรื่อยๆ ความพลังงานลบของคุณก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งต่างๆ แล้วคุณก็นะคะ ทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญนะคะ ทำบุญก็คือถวายน้ำมันนะคะ แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบอกตามที่บอกนะคะ แล้วก็สวดมนต์เทวดาประจำตัวคุณให้เยอะๆนะคะ นี่แหละคือเทวดาประจำตัวคุณท่านมาบอกแล้วว่าตอนนี้พลังงานของท่านเต็มเปี่ยม นี่คือเทวดาประจำตัวคุณบรรพบุรุษของคุณนะคะ มาอวยพรให้คุณ ตอนนี้ท่านกำลังช่วยคุณ ให้คุณได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในเดือนมิถุนายนคือเดือนปัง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 มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อ่ะ หก หก อ่า หก ดาบนะคะ หกดาบหมายถึงว่า อ่า คุณต้องนะคะ พยายามหาความรู้ใส่ตัวเองเยอะๆ ยิ่งคุณหาความรู้ใส่ตัวเองเยอะๆ คุณก็จะมีพลังบารมีเยอะ หาพลังงานบวกๆ ที่เราบอกว่าถ้าคุณรู้สึกท้อนะคะ ให้คุณไปหาจุดที่ดีๆ เดินออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาคนที่แบบ ตรงไหนที่มีพลังงานบวก มันจะทำให้คุณมีพลังงานบวกขึ้น คุณอยากเป็นคนรวย คุณก็ต้องไปหาไปสมมุติว่าเรามีพลังงานลบหรือว่าด้านคานขาดแคลนเยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปพารากอนเสียแค่ค่ารถเมล์ไป เขาไม่รู้หรอกว่าคุณมีตังค์หรือไม่มีตังค์ แล้วคุณก็ไปนั่งชิลๆ หรือว่าไปห้างนะคะ ไปนั่งรับแอร์นะคะ ตัวคุณก็จะสวยเปล่งออร่าขึ้นมา หาความรู้ใส่ตัว ไปอ่านหนังสืออะไรก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขนะคะ หรือไปวัด ถ้าไปวัด ไปโบสถ์ คุณก็จะได้พบเจอแลกเปลี่ยนความรู้กับคนอื่น นี่คือสิ่งที่นะคะ จิตใต้สำนึกคุณบอกมานะคะ ขอขยายนะคะ ขอ ขอขยายได้ไหมคะ ได้ไหมคะ มีบะ มีบางสิ่งบางอย่างไม่อยากให้เราขยาย เอาขยายใบเดียว ที่ผ่านมาคุณเจอศึกหนักนะคะ ตลอดปีหกหกนะคะ ก่อนปีหกหกตั้งแต่โควิดมาบางคนยังไม่ฟื้นเลยนะคะ บางคนนะคะ ปีหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ฟื้น บางคนเพิ่งเป็นสามเดือนห้าเดือนนะคะ ต่อไปนี้จะได้ลืมตาอ้าปาก ตั้งแต่คุณมาเจอแม่หมอแล้ว เรารู้เราสัมผัสได้เลยคนที่เข้ามา ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูช่วงไหน ไม่ว่าแรนดอมนี้จะผ่านไปนานเท่าไหร่นะคะ คุณจะหมดอุปสรรคทันทีนะคะ หมดจากอุปสรรคนี่คือตัวตนของคุณ คุณสู้ที่ผ่านมาคุณสู้ยังไงคุณก็พ่ายแพ้นะคะ ไม่มีแบบบางคนไม่มีตังเหลือในกระเป๋าเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เหมือนจะดีก็ไม่ดีนะคะ เพราะโดนสกัดกั้น นั่นเป็นเพราะว่าพื้นดวงของคุณยังไม่เปิด นั่นเป็นเพราะว่าพื้นดวงของคุณไม่ยังไม่เปิด แต่ตอนนี้พื้นดวงของคุณเปิดแล้ว คุณได้กระจ่าง คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง นี่คือไพ่ร้ายนะคะ ไพ่ร้ายคือแค่นี้นะคะ ไพ่ร้ายนะคะ ไพ่ร้ายการเรียนรู้ไม่เกี่ยว นี่คือไพ่ร้ายสองดาบนะคะ แปดดาบ แล้วก็ห้าดาบนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมาเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมีไพ่ร้ายความขาดแคลนกับนะคะ จุดที่มองไม่เห็นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างบางตาคุณไม่ให้คุณแบบขยับไปไหนได้ เหมือนจะขยับดี แต่ก็พลิกกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ จากนี้ชีวิตของคุณจะได้เปลี่ยนไปแล้ว เริ่มนะคะ สร้างฐานบุญ หยอดน้ำมันตะเกียงเยอะๆ เอ้ย ใช่ค่ะ หยอดน้ำมันตะเกียงใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรนะคะ ถวายน้ำมัน คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาย้ำเตือน นี่คุณดูนี่นะคะ คุณจะได้รับโชคลาภนะคะ โชคลาภทางด้านการเงิน นะคะ คุณจะมีเงินก้อนโตเข้ามานะคะ นี่คือรางวัล คุณหวังรางวัล คุณหวังอยากจะมีเงินมีทองแบบนี้ คุณได้แน่นอนค่ะ คุณได้แน่นอน ทั้งการงานของคุณ คุณจะผลิตเอง มีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ จิตใต้สำนึกเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้คุณเลย มีแต่เงินทั้งนั้นนะคะ ความสุขสบาย การงานคุณไม่ต้องห่วง นี่ก็เงินนะคะ นะคะ การงานคุณไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะคุณเป็นราชินี เพราะคุณเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ การงานประสบความสำเร็จ ชีวิตนี้ของคุณจะเปลี่ยนไป จะมีได้การเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ นะคะ The Chariot นะคะ แล้วก็ The World ความอุดมสมบูรณ์ของคุณนะคะ The Empress นะคะ แล้วก็ The The M The Emperor กับ The Empress นะคะ ความสุขของคุณที่มีล้นเหลือ มั่งคั่งร่ำรวย มีแต่เงินทั้งนั้น คุณดูนะคะ มีแต่เงิน อ่า เราขอวางไพ่ใหม่นะคะ นี่คือนะคะ The Empress The World นะคะ The Chariot นะคะ ความสุขสมหวังของคุณ อันนี้สิ่งที่ดีๆนะคะ การงานก็เจริญรุ่งเรือง ความสุขสมบูรณ์นะคะ โทษทีค่ะนะคะ มีแต่เหรียญทั้งนั้นเลยจ้ะนะคะ มีแต่เหรียญทั้งนั้นนะคะ นี่เลยจ้ะนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ขอโทษค่ะนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม เหรียญทั้งนั้นเลย เหรียญทั้งนั้นเลยที่รักขาปิดจ็อบด้วยนะคะ The Hierophant แบบนี้เลยค่ะ ปิดจ็อบแบบปังๆนะคะ แบบปังๆเลยทุกคนนะคะ เป็นคลิปที่ดี ถ้าคุณเลื่อนผ่านเข้ามาเจอในช่วงเวลาไหน แสดงว่าช่วงเวลานั้นดวงคุณเปลี่ยนผ่านแล้ว เตรียมรับโอกาสดีๆ เตรียมตัวเฉลิมฉลองการแต่งงานแบบกระทันหัน ความอุดมสมบูรณ์จนตลอดชีวิตคนเลยนะคะ นับจากนี้นี่คือความรักความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็นะคะรางวัล รางวัลลาภลอย แล้วก็โชคก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็อุ๊ยมีทุกอย่างเลยค่ะนะคะ อาราเลเวอร์คือดีที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขเจอไพ่ใบนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าไพ่ใบนี้นะคะ เป็นของคุณ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรับ แต่ต้องดูว่านะคะ timing ของคุณมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนขานะคะ ช่วงเวลาของคนเรามันไม่เท่ากันเนาะนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ see you ไพ่นี้คือดีสุด